สวัสดีครับ ผม chatpong pumpoung นะครับ ห้าเก้าสามเก้าสี่ ครับผม ก็ประจำอยู่ช็อปนะครับอ่า ดี แท็ก Service Hall นะครับผมเมืองภูเก็ตนะครับผม ก็วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำฟังก์ชันนะครับผมเกี่ยวกับอ่า ห้าจี นะครับผมว่าทำไมเราต้องอ่าอัปเกรดจาก สี่จี เป็น ห้าจี นะครับผมว่า ห้าจี มันมีประโยชน์ยังไงนะครับผม อ่า เรื่องแรกนะครับก็คือ ห้าจี เนี่ยมันเร็วกว่า สี่จี นะครับถึง ยี่สิบ เท่านะครับ บางรุ่นเนี่ยเขาบอกว่าเร็วกว่า สี่จี ถึง ยี่สิบสี่ เท่าเลยนะครับผมก็อย่างเช่น เอ สองสอง นะครับผม ก็ตัว ห้าจี เนี่ยมันเร็วขึ้นแล้วมันจะมีประโยชน์ยังไงนะครับผมยกตัวอย่างเช่นอ่าเวลาที่แบบเราอ่าเล่นเกมนะครับหรือว่าพวกวิดีโอคอลอะไรพวกเนี้ยการเล่นเกมนะครับผมเราสามารถเล่นเกมได้โดยที่ว่าอ่าไม่ต้องติดตั้งเกมลงเครื่องนะครับเหมือนเกมบางเกมเนี่ยขนาดอ่าหนึ่งกิกเลยนะครับผมอ่ามันทำให้เราเสียความจำเครื่องบางทีเราโหลดมาแค่อ่าเล่นแป๊บๆอย่างเงี้ยครับผมมันทำทำให้เราเสียความจำเครื่องนะครับเวลามี ห้าจี แล้วเราสามารถเล่นเกมบนคลาวด์ได้เลยนะครับหรือว่าบนเซิร์ฟเวอร์ได้เลยนะครับผมก็จะทำให้มีความจำเยอะขึ้นในเครื่องนั่นเองนะครับผมแล้วก็ตัว ห้าจี นะครับผมอ่าเวลาเราเขาเรียกว่าเกมนะครับผมการที่ว่าเราไปเล่นบนเซิร์ฟเวอร์เนี่ยก็จะลดนะครับผมการโกงเกมนะครับผมอา มันมันลดยังไงนะครับผมเพราะว่าการโกงเกมเนี่ยส่วนส่วนใหญ่ปกตินะครับเกิดจากเราติดตั้งโปรแกรมนะครับลงมาในเครื่องนะเพื่อเปลี่ยนความจำแล้วก็ส่งไปให้เซิร์ฟเวอร์นะครับผมการที่ว่าเราเล่นเกมไปที่เซิร์ฟเวอร์โดยตรงนะครับทำให้เราอ่าทำให้การโกงเกมเนี่ยมีมีได้น้อยลงนะครับผมอ่ามันก็จะสามารถนะครับผม อ่าเขาเรียกว่าทำให้อ่าการโกงเกมน้อยลงแล้วก็อ่าการเบื่อหน่ายเกมเนี่ยก็ช่วยได้เยอะนะครับผมอา แล้วก็เรื่อง ping นะครับผมอ่าเรื่องความเสถียรของเกมด้วยนะครับผมก็คือเวลามันลบรับส่งข้อมูลเนี่ยอ่า ถ้าเน็ตช้าๆเนี่ยผมก็คือมันจะมีอ่า ping นะครับการ delay เยอะนะครับผมแล้วก็ ห้าจี เนี่ยมันก็อ่ายังมี delay อะไรเงี้ยมี ping อย่างเงี้ยน้อยกว่า สี่จี ด้วยนะครับผมอ่ามันก็สามารถทำให้เราแบบอ่าตอบสนองได้ดีขึ้นนะครับ ครับ นอกจากเรื่องความเร็วในการเล่นเกมแล้วนะครับผมก็ยังเป็นอ่าพวกการอ่าวิดีโอคอลนะครับผมอ่าวิดีโอคอลเนี่ยเราสามารถบางทีเนี่ยเราออกไปบางทีสัญญาณไม่ดีเนี่ย สี่จี นะครับจะมีกระตุกอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ถ้าเป็น ห้าจี เนี่ยมันจะวิดีโอคอลได้อย่างดีได้ได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วว่าเขาบอกว่าได้ถึง สี่เค นะครับบางทีนะครับก็ตอนนี้ก็ถ้าจำไม่ผิดก็ตัววิดีโอคอลตอนนี้ก็ถ้าเป็น สี่จี ก็จะได้ได้แค่ระดับ เอช ดี นะครับผม ครับผมนอกจากการวิดีโอคอลการเล่นเกมแล้วนะครับผมก็มีการอ่าอย่างเช่นแบบการ stream เกมนะครับพวกแบบอ่ายูทูบเบอร์อะไรต่างๆไลฟ์สดอย่างเงี้ยครับผมอาตัวเนี้ยก็คือใช้เน็ตเยอะนะครับผมปกติเนี่ยเขาก็ใช้เน็ตบ้านกันนะครับอ่าพอเรามี ห้าจี เนี่ยก็คือสามารถอ่าไลฟ์สดนะครับคนดูเยอะๆเนี่ยอ่าได้นอกบ้านเลยนะครับผมอ่าไม่ต้องแบบเออพกคอมกลัวเน็ตหลุดกลัว Wi-Fi อย่างเงี้ยบางทีคนดูเป็นพันๆคนอย่างเงี้ยครับอ่าตัว สี่จี เนี่ยมันไม่ไหวนะครับต้องใช้ ห้าจี ขึ้นไปนะครับผมอ่า นะครับผมแล้วก็นอกจากนั้นนะครับก็ยังมีเรื่องอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นแบบอ่าเขาบอกว่าอนาคตเนี่ยก็สามารถอ่าแบบสามารถเกี่ยวกับทางธุรกิจนะครับสามารถแบบบังคับรถทางระยะไกลหรือว่าแบบอ่าผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยระยะไกลได้เลยนะครับเพราะว่า ห้าจี เนี่ยเร็วเร็วกว่าเดิมนะครับผมอ่าเร็วกว่า สี่จี นะครับผม นอกจากนี้นะครับก็ยังแบบอ่ามีเรื่องเกี่ยวกับอ่าอุปกรณ์ที่รองรับนะครับผมอ่า ห้าจี เนี่ยจะทำให้มีอุปกรณ์เนี่ยรองรับได้มากขึ้นนะครับผมอ่าใช้ได้ อ่าหลายเครื่องมากยิ่งขึ้นนะครับก็มีประโยชน์อย่างเช่นแบบพวกเกี่ยวกับ Smart Things ต่างๆนะครับก็คือการแบบอ่ามีทีวีมีตู้เย็นมีอะไรที่มันเชื่อมต่อกันเนี่ยอ่า ห้าจี ก็จะมาทดแทนในส่วนนี้นะครับผมก็ วันนี้ก็ยังไงก็มาแนะนำกันแค่นี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ขอบคุณครับ